สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Ninesak Studios จะมาอัปเดตโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการมาถึงเฟสสี่แล้วนะครับ ก็จะขอมาทบทวนเงื่อนไขของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสหนึ่ง สอง และสาม ไว้แล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ให้กดรับสิทธิ์ได้เลยที่แอปเป๋าตัง สามารถจองที่พักและชำระเงินเข้า G-Wallet ได้เลยสำหรับวิธีการกดรับสิทธิ์ และวิธีการจองที่พัก ทางแอดมินได้ทำคลิปแนบลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายคลิปแล้วนะครับ สามารถไปรับชมกันได้นะครับ สอง สิทธิจองห้องพักเราเที่ยวด้วยกัน ปรับลดลงเหลือ สิบ สิทธิ์ ต่อคนจาก สิบห้า สิทธิ์ในเฟสสาม จำนวนทั้งหมด สอง ล้านสิทธิ์ แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะสิทธิ์ตอนนี้เหลือแค่ เก้าแสน กว่าสิทธิ์เท่านั้นนะครับ สาม สิทธิ์จองตั๋วเครื่องบินปรับลดลงเหลือ หกแสน สิทธิ์ในเฟสสี่ จากเดิม หนึ่ง ล้านสิทธิ์ในเฟสสาม สี่ ผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์มาก่อน สามารถลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ซึ่งทางแอดมินได้ทำคลิปแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ ห้า เมื่อได้รับการยืนยันสิทธิ์แล้ว ให้เริ่มจองโรงแรมที่พักได้เลย โดยต้องจองโรงแรมที่พักล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วัน หก โครงการเราเที่ยวด้วยกันจะปิดจองโรงแรมที่พักวันสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า และจะสิ้นสุดระยะเวลาเดินทางเช็คเอาท์วันสุดท้ายของโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ